อะไรอันนี้ดูอันนี้ดูรถนั้นเหรอ ฮะดูรถนั้นแล้วยังไงอ่ะอันนี้อยากได้เหรอ ไหนมาผูกกับมาม่านี่เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหม ฮะ ไม่ได้ยินเลย เอาไหม เอาเปล่า มาเร็วมาคุยก่อนมาคุยก่อนอันนี้อยากได้เหรออุ่นเหรอ
อยาก
อยาก
โอ้
อยากได้เปล่าอยากได้เปล่า
ได้
อยากได้ไหม เอามาจุ๊บก่อนเดี๋ยวให้ซื้อให้ มาจุ๊บก่อน
อยากเล่นนะ
หืม
อยากเล่น
เล่นอะไรเหรอ
เล่นทราย
เล่นได้เหรอมันเปื้อนไหม เราไม่ได้เอาช้อนมาน่ะ
อยากจะมา
พรุ่งนี้ได้ไหม วันนี้กลับบ้านก่อนไหม
ไม่
<gasps>
เล่นนะ
ก็ไปเล่นที่บ้านที่บ้านก็มีทราย
ไม่เอา จะดูทีวี
ไม่ได้เอาช้อนมาไงคะ อ่ะเล่นสิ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  มาเล่นสิมาจุ๊บทีหนึ่งก่อนให้เล่นทรายเร็ว มาจุ๊บ
มาขับรถคงได้ไหมมันร้อน
อืมค่ะ
เอ้ย
มาใส่ ผ้าปิดจมูกก่ะ อ่ะเด้ นี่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 ของหล่นเห็นไหมของหล่นเห็นไหมไม่ช่วยรักษาของเลยอ่ะ เสียใจละ ขอโทษก่อน
ขอโทษจ้า
หอมด้วย ดังๆอืมมา อืมมาชาละ